โอ้
อันนั้นเผื่อนี่เนี่ย
เฮ้ยอ้วนเถอะวะ
หันหลังอยู่อะ เพื่อพวกก่อซัดก็ให้มันคู่อยู่ให้สองตัวยิงตัวล่าง
กอบช่างโลสิกอบช่างโลดิ
กิโลอยู่
นะ โอ้ยโดนนิดเดียวแท้ว่ะ
เออเพียบ
ถ้าพอโดนคีบตรงนี้มัน
ขาดแล้วเนี่ย
โดนครับน่าจะโดนนะ โดน โอ้พันแล้วครับติดแล้วครับ อ่ะวันนี้อย่ามาดูกันว่าผมจะได้ตัวไหมนะครับนะ เปิดกล้องก็คือนู่นนะฮะปลานิลอยู่กลางนู่น มีคำถามมาตลอดว่าผมเนี่ย นะ ถามผมว่าปลาอร่อยดีที่สุดตอนไหนถามผมนะถ้าในความคิดผมคือฝนรองลงมาก็คือหนาว ถ้าหน้าหนาวคนมาได้เขาก็จะมาแหละเพราะว่าหน้าหนาวนี่ก็ไม่แพ้กันเลยนะครับนะ วันนี้มากับปีกธรรมดายาง14มิล วันนี้ผมใช้ยางไม่ตึงมากนะครับเพราะฉะนั้นยิงได้ไม่ไกล ก็คลิปนี้ก็คงต้องเผื่อหน่อยแหละนะเดี๋ยวมาดูกันเพราะฉะนั้นบางคนถามว่าลอยดีที่สุดตอนไหนนะครับลืมตอบคำถาม ขอเวลาสักนิดนึงเนาะตอบคำถามให้ FC หน่อย หน้าฝนหน้าหนาวนะครับแต่ถ้าถามว่าบางหมายไม่มีคนกวนจะลอยดีทุกตลอดฝนหนาวแล้ง นั่นแหละครับผมแต่แถวที่ผมมาเล่นเนี่ยก็คือแถวบ้านผมหรืออะไรเงี้ยเขาเล่นปืนยิงปลากันค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นมันก็จะหายิงยากหน่อย แต่มันจะมีหมายแม่น้ำนะครับนะอันนั้นเป็นหมายวิเศษที่สุดผมอิจฉาคนนี้อยู่ใกล้หมายแม่น้ำคือตลอดปีนะครับนะหมายแม่น้ำมันจะมีทั้งแห้งทั้งลดคลองนี้เป็นยังไงคลองนั้นน้ำดันฝนตกปลานอกปลาลอยเพราะฉะนั้นใครที่อยู่ใกล้แม่น้ำจะดีสุดนะครับนะเอาอย่างนี้ดีกว่าแต่ไม่ได้ดี 100% นะครับมันก็แล้วแต่พื้นที่เนาะเพราะว่าบางจุดเนี่ยอย่างเช่นสมมุติว่าตรงนี้เป็นคลองเงี้ย พอน้ำมันดันขึ้นอย่างเงี้ยปลามันจะน็อกนะครับผมน็อกฝนน็อกหนาวก็ว่ากันไปนะ อ่ะโอเคยาวแล้วครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ผมจะได้ตัวไหมนะฮะ ไปลุยกันเลย คือตอนนี้ผมเห็นปลานิลนั่น เป็นฝูงแบบขนาดมหึมาเลยแล้วลอยอยู่นู่นถามว่ากลางไหมไม่กลาง ต้องหาทางไปฝั่งนู้นครับ มันอยู่ใกล้ฝั่งนู้นแต่ไม่ได้ใกล้ชิดนะ โอ้ น้ำดันขึ้นสูงแทบทุกที่เนาะช่วงนี้หน้าฝน ไปเดี๋ยวอ้อมไปฝั่งนู้นครับ น่าลุ้นเนาะ ฝั่งนี้ไม่ขึ้นเลยครับนู่นมันไปเยื้องๆฝั่งนู้นนะฮะ ไกลจากฝั่งอยู่นะแต่ถ้าตรงเนี้ยน่าจะหมดปอก ตรงกลางใช่ไหมขยับไปอีกอะฮะเกือบไปจะโห 5-6 เมตร จากตรงกลางนะไม่รู้กี่เมตรนะแล้วขยับไปนู่นอีกอะ ไกลฮะ ไปอย่าอ้อมไปฝั่งนู้นดีกว่า นั่นๆๆอุ้ยขาวๆเลย ไป ไม่โดนครับ อุ้ย ใหญ่ครับปลานิลนี่ใหญ่เลย น่าจะต่ำไป ผมน่าจะขยับไปอีกนิดนึงฮะ กลัวมันเห็นแล้วมันหนีไง โอ้โห อยู่หลายตัวครับเมื่อกี้ ใหญ่ใหญ่บอกเลยว่าใหญ่ นัดแรกไม่โดนครับผม แต่ไม่รู้ว่าเป็นยังไงรอดูสักพัก ถ้าเห็นเป็นฝูงอย่างนี้ปกติไม่น่าจะหนีนะ น่าจะขึ้นใหม่ ต้นนู้นก็น่าขึ้นครับ ขึ้นอยู่ตรงนู้นแล้วยิงลงมา ไกลนะ แต่ว่าได้เปรียบที่สูง ที่สูงอะฮะ ใครอยู่ที่สูงอะได้เปรียบสุดๆละ พลาดครับพลาด เมื่อกี้เล็งเผื่อด้วยไง ผมน่าจะขยับเข้าไปอีก ระแวงครับ กลัวมันเห็นแล้วมันหนีไง โอ้โห พลาดเลย ถามว่ากี่ตัวใช่ไหมเมื่อกี้ เกือบเป็น10อะฮะ ไซส์แบบอย่างเงี้ย เกือบศอกอะ ปลานิล ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ ลุ้นอยู่ถ้ามีลุ้นๆก็เอาขึ้นมา ครึ่งโลน่าจะมีแน่ๆ ไม่ได้ตัว น่าโดนมากเลย โดน วะ วะ
บ่ถือว่ะ
เฮ้ยงู
เด้
วะ ตกใจไปเลย
บ่ถือ
เฮ้ยดูตอดกิ่งไม้นี่ตัวหนึ่ง พอล่างๆหน่อยไหม ก็ใกล้ๆเลย เมื่อกี้เห็นชะโดใหญ่ครับ ผมยิงปลานิลไปฮะนี่ หลุดครับได้ตะเกียบ โดนไม่เต็มครับเพื่อนๆ ตอนนี้มีน้องโอมแล้วก็นักกอล์ฟผมนะฮะเฝ้าอยู่มุมเนี่ย ขึ้นไม่ระแวงเลย ปกตินี่มันจะหนีนะ สุกยาอยู่ที่เดิมครับ ตอนนี้เห็นเงาดำๆไปตรงไหนเหมือนหมดเลยครับตอนนี้ เมื่อกี้ เห็นเป็นตัวอยู่ครับแต่ไม่น่าจะทันครับ เห็นกันนะก๊อฟอยู่ เพราะหัวมันลงน้ำแล้ว ให้หัวมันชันลงแล้วครับ เบลเลอร์เลย
ไปนั่งอยู่ให้ เข้าไปไปน้ำลึกดิ้งมาจากนี้
โดนครับน่าจะโดนนะ โดน โอ้พันแล้วครับติดแล้วครับ
ยังไง
โอ้
เดี๋ยว
ไม่มั่นใจครับ โอ้ติดครับ โอ้ใหญ่อยู่ ติดเครือครับเพื่อนๆโอ้ โดนมินครับ
มันอยู่ลึกนะ
ต้องเล็งลงต่ำครับเพื่อนๆ มาแล้วครับแต้มแรก ใสสวยครับ เอามือกลางๆเลยเพื่อนๆตัวนี้มันจ้องอยู่อย่างนี้นะฮะแล้วมันออกเฉียงๆไปทางขวาอย่างนี้หน่อยเนี่ย โอ้มาแล้วครับแต้มแรก ไม่เล็กเลยนะเพื่อนๆเนี่ยโดนหมิ่นมาก ดูดิ น้ำยิงยากครับ เป็นสีกระจกผมบอกไม่ถูกอ่ะเพื่อนๆอย่าง เหมือนกับน้ำที่ว่ามันน้ำกำลังจะเน่าโดนหญ้าเพื่อนๆ
เย็น
เห็นว่าดูแล้วเหมือนกับว่าโดนแต่ไม่โดนนะ ผมคิดว่าครึ่งโลครับ แต่ตัวนี้เลยครับ7 ขีดกับ8 ขีดครับผม สวยอยู่ พันแล้ว ติดแล้วก็ ติดแล้ว ไปหลุดปะโด พึกหาง เว้ยเว้ยเว้ย จิบแล้วยิงตามก้นไป สวยอยู่ครับชะโดครับ ปอก เจอใส่ปอก เกือบหลุดแล้วเนี่ยเพื่อนๆนี่ สะบัดก็หลุดแล้วเนี่ย นิดเดียวจะหลุดแล้ว พอได้อยู่นะ ใสสวยอยู่
ข้าวเนาได้เลย
โอ้ เขียนเป็นปากแล้ว
ว่าแล้ว เห็นไหม ว่ามันต้องขึ้นอย่างนี้นะ
เอาไหนเอาไหนนี่จาก5 นาทีก่อน
โอ้ยทำอยู่ด้วยนะไปวันเยอะ เสียเวลาของยังย่างลงมาเยอะ
ยืมกระชังนะก๊อฟก่อนครับ
ขึ้นตัวหน้า
อยู่รถอะกระชังผมไม่ได้เอามา เฮ้ย
เอาวัดใหญ่
โอ้โห
อ้อนรู้อ้อน
ได้ไซฮามครับ ไซฮามครับรู้จักไหมคำว่าฮามอะ ไซสวยอะไซใหญ่อยู่อะ
วัดฮาม
อุ้ย
วัดฮามครับผม
วัดฮาม สิ่งที่สุดคือปลานิลแหละเพื่อนๆมันใส่แล้วมันชอบปักมือผม ตรงนี้ก็ขึ้นนะแต่ว่าผมอยากจะย้ายจุดอีกก่อน สะโดดิ ฮะ แล้วก็ยิงโดนปลานิลครับคิดว่าชะโด โอ้ ขึ้นมาแล้วครับก๊อฟลงไปได้ป่ะนะ โอ้ไซส์สวยครับนะก๊อฟได้ น่าจะใหญ่อยู่ครับผมเห็นคีบข้างมันใหญ่อยู่ โอ้ ปานินตกใจเบิ้ลเอาเลยสะโด โอ้ยไซส์สวยครับ โอ้
อันนั้นเผื่อนี่เนี่ย
เฮ้ยอ้วนเถอะวะ
หันหลังอยู่อะ
โอ
เพื่อพุทธก่อซัด้ก็มามันคู่อยู่ทั้งสองตัวมีตัวล่าง
ก๊อปช่างโลสิก๊อปช่างโลดิ
กิโลอยู่
นะ โอ้ยโดนนิดเดียวแท้ว่ะ
เออเพียบ
ถ้าพอโดนคีบตรงนี้มัน
ขาดแล้วเนี่ย
ตรงนี้เหมาะครับน่าจะมีรังชะโดอ่ะ โอ้ข้างนอก มาดูกันครับนะครับได้กิโล
5 ขีด 6ขีด
6 ขีด 6 ขีด6เกือบโอ้6เกือบ7ครับผม 6.90 6 ขีดเกือบ7 ขีด เฮ้
ถือว่า
ไม่แห้วแล้วครับ
ไม่แห้วตัวเดียว
โอ้โห ไกลไปบัวเฮา นี่ว่าไกลไปบัว
คนเดียว มันเห็นดี
อุ้ยตอนนี้ชี้เป้าครับชี้เป้าให้นะก๊อฟครับ นะก๊อฟยังไม่เห็นอีกแล้วครับ ตรงต้นไม้ตายนะก๊อฟ
บ่เห็นก็ว่าอยู่บังอยู่
ลงแล้ว
บ่เห็น บังให้อยู่
อยู่ไกลโพดหรือเปล่าวะเนี่ย ก่อนขึ้นคือเห็นอยู่แบบมุมนี้ ขึ้นมาแล้วคือบ่เห็นวะ เอาเลยเลยเลย ไกลๆนะ
เรียบร้อยโดน
อุ้ยนะก๊อฟได้นะครับ ซัดใกล้ๆเลย อุ้ยมาดูตัวนะครับเพื่อนๆโอ้ก๊อฟหามาโลดอย่ามันพัน FC ยักเห็นตัวแล้วก่อนเนี่ย คือปลานิลครับเพื่อนๆโอ้ฝ่ามือกลางโอ้ยเต็มๆก็บ่ต้องย้านหลุดกลางโตพุ่นล่ะ เข้าเต็มๆครับผม ผมยังไม่เห็นเลยฮะนี่ผมมา จ้องมุมเนี่ย ผมน่าจะเข้ามาใกล้มันเกินหรือเปล่า ไม่มั่นใจ น่าจะไปขึ้นต้นนูนครับ ผมว่านะ ใกล้เกินแล้วมันเห็นตัวเราหรือเปล่า โอ้ยต่ำไปครับเพื่อนๆไม่โดน โอ้พลาดเสียดายมาก พลาด ต่ำไปนิดเดียวฮะ โอ้ เห็นเป็นตัวเลยเพื่อนๆ วันนี้ผมเอายางไม่ตึงมาไง ก็คือหลักๆก็คือกะว่าจะมาซุ่มเอาแบบปลาชะโดแบบเดินขอบฝั่งแล้วไปยืนคิดอย่างนั้น ไปมาแล้วเห็นปลานิลครับไม่กล้ายืนใกล้ฝั่ง ถ้ามันเห็นแล้วมันไม่เข้า โอ้โหพลาดเลย สวยๆนะเมื่อกี้เข้ามา 2-3 ตัวครับ อุ้ย ชะโดครับไม่ทันเพื่อนๆ ขึ้นจิบพอดีแต่ว่ามัน บังหญ้าอยู่ครับ โอ้ ไม่รู้ครับ ไม่โดนครับโอ้ ฮะ ติดว่ะ ได้ลงแล้วเนี่ย โอ้ยน้ำลึกซะด้วย ติดว่ะก็เอ้ย ติด โอ้โห มาเลย เนี่ยห่างมันอยู่เนี่ย โอ้ เห็นในน้ำตัวเล็กๆครับขึ้นมา น่าจะเกือบโลอีกแล้วล่ะ สายใหญ่อยู่ครับ เนี่ยห่างมานะสังเกตดูมันเอาต้นไม้มาสุ่มไว้เพื่อนๆเห็นไหมฮะนั่นเลยฮะรังชะโด เดี๋ยว ตัดต่อผมจะซูมให้ดูครับ แต่ปกติผมไม่ค่อยอยากจะบอกนะเพราะว่าถ้ามันออกลูกออกคู่ผมไม่ได้นิยมนะฮะผมไม่นิยมหรือว่าไม่แนะนำให้ยิง ตอนมันเป็นลูกคอก ก็แล้วแต่สปิริตนะฮะ เนาะ ชะโดผมไม่ค่อยได้เท่าไหร่แต่ถ้ายิ่งซีเรียสก็คือช่อนนะฮะ บางคนไป แบบว่าไปยิงลูกคอกปลาช่อนอย่างเงี้ย น่าเสียดาย ปลาช่อนมันหายากกว่าชะโดนะผมบอกเลย โดนตรงกลางตัวครับ ไม่รู้ว่าผมลืมแล้วนะว่าจังหวะผมนั้นผมได้อัดให้ยิงให้ดูหรือเปล่าตอนยิง ลงไปเอาแบบไม่ได้กลัวกล้องเปียกครับ <laughs> กล้องติดหัวอยู่ลืมตัว กดอัดอีกด้วยครับ เห็นว่า ผมอยู่บนหญ้าไง ไม่น่าจะจมกันเลยกดอัดต่อเลย ไซส์สวยอยู่ในน้ำตัวไม่ใหญ่มากครับเอาขึ้นมานี่หู บัมเลย ที่ร้อยครับผม ก็ทำเอาง่ายๆตัวนี้เป็นสายโทรศัพท์นะครับนะ มันน่าจะเป็น บีเนียมหรือเปล่าผมก็ไม่เข้าใจเพราะมันไม่ขึ้นขี้สนิมครับแล้วก็ใช้ สายรัด ใส่เข้าไปแล้วก็ลนให้มันหดฮะท่อหดนั่นเองนะครับไม่ใช่สายรัดร้อยปลาก่อน นี่ ที่ร้อยเงือก ทำง่ายๆครับ ปกติเขาจะใช้สแตนเลสครับผมใช้เข็มเย็บกับศอกข้าวโพดเลย <laughs> มันหาซื้อง่ายฮะแล้วผมไม่ได้ขี้เกียจเจาะด้วยมันเป็นส่วนมากเขาจะใช้สแตนเลสใช่ไหมเจาะเนี่ย ง่ายดี อันละ10 บาทหรือ15 บาทนี่แหละครับนี่ได้เลยครับ ร้อยเข้าไป สูงจังครับตอนนี้ โอ้โห ไม่รู้ว่าจะขึ้นได้ไหม สูงมาก มันไม่มีกิ่งให้เกาะอันนี้ กิ่งนี้ก็ใช้ไม่ได้ ขึ้นถึงไหม ไม่ถึง เดี๋ยวต้องหาวิธีก่อนครับ ออกขวานิดเดียวครับ ไม่โดนครับเพื่อนๆ บรู้อ่ะ เขามาหาเห็ดวะ ไม่ทัน โอ้โห ติดครับ ติดเครือ ใส่บิ๊กเลยตัวนี้ โอ้โห ต้องเผื่อลงครับ นี่ โอ้ ใหญ่ครับใหญ่เพื่อนๆใหญ่ ใหญ่มาก ไม่แห้วแล้วครับ น็อกครับ ติด ไซส์สวยอยู่ เมื่อกี้ ตามเป้าครับ เล็งไว้กะก็คือให้น็อกครับ กลัวไม่โดนจุดสำคัญอยู่ ถ้าไม่งั้นแล้วได้ตัวยากครับ โอ้ นักกอบมัดยางให้ครับเปลี่ยนยางอีกเส้นหนึ่งดีดนิ้วแตกเลย โอ้ เสียแรงไปเยอะครับทีนี้ กะว่าจะยิงครับถ้าติดตัวนี้ก็ลงครับผม แล้วมันไม่ได้ติดต้นไม้ อยู่ต่อได้อีกหน่อยครับ จังหวะที่ผมขึ้นยางฮะเห็นตัวนั้นใหญ่มากน่าจะ2 โลฮะ คือ นักกอล์ฟเขามียางนี่ไง14 รูเล็ก ดีดนิ้ว โชคดีครับมันไม่โดนกลางนิ้วครับ ถ้ากลางนิ้วจัดจะนี่เผลอๆนิ้วหักครับ ระวังให้ดีครับมัดยางหรือว่ายางผุอะไรเงี้ยไอ้พวกรูเล็กอะฮะตัวดีเลย ว่าแรงถีบมันสูง นี่ครับ โอ้ พอได้นะ เกือบโลเนี่ยตัวนี้7-8 ขีด น่าจะ ที่แน่ๆก็คือไซส์7ไซส์8ครับผม นี่ฮะกะเอาตรงนี้เลยกะเอาน็อกเลย เห็นอยู่ในน้ำไม่ใหญ่ครับแบบ4 นิ้วเกือบฝ่ามือ แต่ว่าปลาช่วงนี้ที่แน่ๆคือฝ่ามือกลางๆอยู่เลยครับ ก็คือมันอยู่ลึกครับผมเราก็เลยเห็นตัวมันไม่ใหญ่มาก โอ้ไซส์สวยอยู่ครับ โอเคครับได้เพิ่มละ นี่ครับแต้มเดี๋ยวลมแล้วครับเดี๋ยวต้องกลับบ้านกันนะครับ อาจจะมีแวะหน่อยนิดๆหน่อยๆครับหรืออาจจะไม่แวะครับ โอเคครับผมไป ก็นี่ครับวันนี้ไซส์ที่ได้ก็ มีแต่ไซส์บึ้มๆเลยเพื่อนๆปลานิลได้4ตัวนะครับ ยิงไม่โดนอีกนับ10 <laughs> จะดู มาอีก1ตัว ดูป๊อกตรงนี้ก็น่าจะ ได้อยู่ครึ่งโลครับ นี่ตัวนี้ ไซส์ใหญ่อยู่นะ นานแล้วครับไม่ได้ไซส์ big ๆอย่างนี้ เห็นอะเยอะครับแต่ยิงไม่โดน ดาดซ้ายดาดขวาขึ้นต่ำลงล่างอยู่นั่นแหละฮะ อันนี้ยังถือว่าจับจุดไม่ได้นะครับเนาะก็เลย นี่มีกลางตัวโดนหลัง โดนกลาง ตัวนี้น่าจะโดน นี่โดนกลาง ยังจับจุดไม่ได้ครับ เดี๋ยวตัวไหนน็อกโอ้ตัวนี้น็อกโดนหัวตัวนี้เพราะมันทะลุมาตรงนี้ไม่ได้โดนกลางนี่ฮะ ตัวไหนวะ ไม่ใช่ มีตัวหนึ่งโอ้นี่ไงฮะนี่น็อก ปกติถ้าตัวใหญ่แล้วสวะเยอะๆเครือเยอะๆผมจะไม่ได้เล็งกลางตัวนะแต่มัน กะระดับน้ำไม่ได้ฮะก็เลยเลือกไว้จุดปกติผมจะเล็งจุดนี้นะครับ ถ้ายิงปลานิลนะผมชอบจะเล็งจุดเนี้ย มันจะโดนบริเวณเนี้ยจะดีมันจะมีสิทธิ์น็อกเยอะแต่ถ้ายิงตาไม่ค่อยน็อกครับผมเคยลองแล้วส่วนมากจะไม่ค่อยน็อก ปลาไม่ตายเลยละบางทีดิ้นสะบัดเลยโดนยิงเข้าไปในลูกตาเนี่ย ผมก็ไม่รู้นะแต่เพื่อนๆคนอื่นเป็นหรือเปล่านะแต่ผมชอบเป็นฮะ วันนี้ก็เป็นลูกหัวพอกเหมือนเดิมครับผมนะ35 เซนนะครับผม